ห้าจะตานไปหาคือสัมภเวสีที่เขานั่นก็ได้ตายเป็นผีที่บ่มีญาติพี่น้องบ่ไต้ทานเข้าตึงบ่ได้ตานของ อันนี้ก็จะบอกกู้อ่อน เป็นผีบ่มีปี้บ่มีน้องตี้เขาบ่หุมกินหุมตา
อ๋อ
น
สัมภเวสี
เจ้า
ผีเล่ร่อน
แม่น สัมภเวสีกับผีเล่ร่อนบ่มีปี้นอนตานเข้าตานของมันไปอยู่ก็ตามกลางกองมันก็ไปจองแล้วก็ไปอยู่ท่ามันก็ไปตักมันก็ไปต่อว่าวันนี้ไอจะไปโซนในนั้นเนี่ย
อ๋อผีตัก
ผีตักผีต่อคนตักดีผีตักหายเนาะ
ปุ่นตีห้าบุญกินบุญตานจะตกไปหาสัมภเวสีที่ตายเป็นเพศที่ตายเป็นผีไผ่บาได้กินตานขันน้ำขันเข้าพ่องอยู่สามแยกสี่แยกไฟแดงจากตักอีแม่เฮอได้เจ็บหัวเข้าบึดเปียเอาไก่บึดเปียเอาเหล้า เอาป่ออาจารย์นี่ก็ไปบน
เออน่ะโอ้ปีกมาเป็นเหมยเป็นไข้เจ็บแข้งเจ็บขาเนี่ยผีตักผีโต
บึดจะผีตักบึดจะผีตอห้องจะกินไก่บางห้องจะกินหมูได้คนเอาเหล้าเอาไก่ไปจู มันมีตึงหัวห่างกลางบ้านนะอันนี้แล้วละสัมภเวสีมันจ้างตักกินตังเข้าตังน้ำจีบอีเมจะได้หยาดน้ำ
มันว่าคนตักดีกับมันว่าผีตักหายจะต้องจันไปห่อเขานักหนามันจำเป็นบ่เสียเวลาเอาอย่างศรัทธากับพ่อแม่พี่น้องหาฐานะละเอาบุญกุศลเพื่อเป็นอานิสงส์กับพ่อเท่าแม่มอนเฮาจำเป็นจะต้องตันพ้องวิญญาณเร่ร่อนมามันมี เฮาไปใจหันมันหรอก
หน้าวัด หน้าวัดหลังวัดนี่มารอหมด
เฮาจำเป็นจะต้องตานไปพ้นวิญญาณเล่ร่อนที่เขาตายเป็นผีจับบังพ้องกับพี่น้องบ่มีเขาบ่ได้ตานตึงน้ำตึงเข้าก็จำเป็นต้องสร้างกุศลเป็นอานิสงส์ให้เขาพ้องเรา จีบ และนอ
ปุ่นตีห้าสูมาบอก ไว้จำเป็นกินต้านสัมภเวสีที่ตายเป็นผีเป็นพูดเป็นผีบ่มีตังปีละบ่มีตังน้องบ่มีญาตินี่ก็วงศาผายจะตานละจะเกี่ยวจะคองห้องกาตกกันนรกน้ำห้อนบ่มีไผ่กินตานไป
ของ
ปุ่นที่หก
ของยี่อี้ฮะบหันตัวหรอ
ปุ่นที่หกมันจะตกไปไหนขอบรรยายปอแก่ปอไข่ละไอ้ปุ่นที่หกของแม่คำแม่ใบจะกินไปตานไปแจ้คอนที่นี่ปุ่นที่หกมันจะตกไปไหนบอกคือเข้าใจเมื่อมาสอวันนี้ จีมไอ้กระตึงไข่หู
กระปุ้นที่หกอันนี้เป็นปุ้นสุดท้ายจะบอกคือไอ้ได้ยกมือไว้สาอันนั้นก็คือปิตามารดาที่เปิ้นมรณาที่ได้เสียชีวิตจับบางห้องก็ได้มรณัง จะเป็นจะต้องอุทิศปิตามารดาที่เปิ้นเสียชีวิตตึงบอกว่าปู่ย่าตายาย
ป่ออุ้ยแม่มอน
แม่
ญาติโกโหติกาเฮา
จะตานไปหาบรรพบุรุษที่ได้เสียงสุดที่ได้ตายเป็นผีจับบางห้องพ่อแม่บ่มีเปิ้นได้หนีแล้วเจ้า ก็คือปิดตามารดาที่ได้มรณาคือพ่อเก่าแม่เก่า
อีป่ออีแม่ป้อเมาะแม่มอน
จีแม่ลาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษแม่นหมด
ปุ่นที่หกเฮาจะตกตานไปหาตังมารดาหาตังปิตาปู่ย่าตายายที่เปิ้นอยู่ก็เฮามา บาดเดียวได้หนีลำความนาจับบางพ่องแต่ละลูกละเมียละขอบละครัวหนีเข้าป่าจ้า ยามเมื่อเฮาเข้าวัดเข้าว่าตั้งจิตปรารถนาว่าจะขอตานไป ถึงพ่อถึงแม่เนาะ ปุ่นที่หกที่เฮาตานไว้ มันจะตกหาปิดตามานตาหรือว่ากบิดามารดา พ่อแม่ผู้บังเกิดเก่าตึงบอกว่าปู่ย่าตายายที่ล้มลับดับหายไปเมินแล้วเรา จีบวันนี้เขาจะมาฮับเอา
ที่ป้นตายได้เข้าไปเหี่ยวเฮานั่นได้เกี่ยวเป็นลูกเป็นหลานจำเป็นจะต้องกินต้องตานเพื่อดวงวิญญาณอีป้อกับอีแม่โอดไปแผ่วปู่ย่าตายายป้นถึงจะมากายป้นถึงจะมาแว่ วิญญาณละคนเฮาคนแก่ตีเปิ้นได้ตายมรณัง
ก็ว่าแต่เจ้าเจ็ดโมงป่ายเนี่ยเต็มหน้าวัดเนี่ย
อะอย่างเต็มหน้าวัด
วิญญาณมารอครัวกินครัวตาล
มึงโหได้ไดมึงหันกะ จะต้องได้ตานหาพ่อหาแม่จะต้องได้แผ่กะตั้งบุญกุศลเพราะว่าเปิ้นเกิดเฮาได้เป็นคนจะต้องเป็นนิสงต่อวันไปหน้า เฮาจำเป็นก็ได้กะได้เก่งกะเดือนสี่เปงนี้สุอย่าได้จาเนอะวันที่เสาห้านี่นะ วันพุกวันดาเนอะเกียมข้อเกียมครัวเนอะทวัดเนอะ
เสาห้าเนี่ยแม่เนอะ โอ้เจ้าลูกฮัก
อันนี้อะหยัง
พระคุณพ่อกะบางพ่อพ่อตายแล้วโลก
อ๋อ เออแม่นะ
ต้องย้ำให้ลูกหลานตันเต้าได้ระลึกถึงฮะ
อ๋อ
เฮ้อเขาเข้าวัดเข้าวาเกียมขันน้ำขันเข้า
พอถึงว่าคูณป่อเซาเอ็ด
คุณแม่สิบสอง
เออ
โอ้เจ้าลูกฮัก พ่อจักไข่จ้า พ่อเป่งลูกมาคนหัวเข่าปอหิน
โอ้ป่อเต็งแตะเต็งว่า
บืดเปียตั้งหลังบืดช้ำต่างปีน
โคโค
สิ้นปอวันคอปอนั้น ช่วยกันเป่งลูกขึ้นในหลายครั้งเหือจนปังย้อยสลี จับใส่บางคืนแห่งป้อบ่มี
แหงป่อบ่มีแล้วป่อเนี่ยใดป่อ
พ่อเลยสู่ปุรีแล้วนั่งเฝ้าหีจนแจ้ง โอ้โห
น่าเสอะ
แย่มันตาย
โอ้แหงบ่มีมึงใครรับมึงอย่าบ่รับไปเหีย ฮะ ก็แหงบ่มีมึงอย่าไปนั่งเฝ้ามันนี่อย่างคืนหุ่งฮะ
หากอะไรมันกะ
โอ้ยาดบเนี่ยยาชูกำลังเนี่ยมึงยังบ่ซื้อกินเต้าแต้ว
โอ้
โอ้ย
หัวใจวายตายแล้วมึงเฮ้ย
มันเจ้าของดีเฝ้าแล้วน่ะเยะก็เยะ
<laughs> เย่ก็มันเย่
<laughs> เออ
หาอะไรมันกะ
เอาอันนี้
ใจห้าสู้แต่
อะอย่างบ่สู้
ไอ้ห้านั่นใครรับ
แน่
อืม
โอ้อันเนี้ยพระคุณป่อมีเตี้ยกะ
เพราะเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
เฮงห้ามดกับอย่างพวกอ่ะ
กับอะยัง
น่ะ
อะยัง
ยันมา
ยังไง
ยันมารุ่นหีมองอ่ะ
โอ้มันมีตัวบะ
มีกะ
มันมีกันรุ่นไฟแรงอันนี้ไม่หีหมอง
อ๋อดังนี้เปิ้นรุ่นพวงมาลัยละ
เออ
ของห้ามันรุ่นน่ะ
อย่างไง
รุ่นเดินตามอ่ะ
เอา
รุ่นเดินตามอ่ะ
มาอย่างไรตักตักตัก
ตัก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 
เอา
มันล้าอย่าเราบอลเนาะ
อันลำเหลือ เอาวันข้ามเนาะ
เออว่า